มาพี่น้องมากินจีมันฮ้อนๆนำกันครับผมพี่น้องนี่ กินคาเตาแล้วพี่น้องเนาะนี่ครับผม จีมันฮ้อนๆเหลืองๆหอมๆพี่น้อง มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่ จีมันแก้วแดงพี่น้อง หลังจากเก็บเกี่ยวนะพี่น้องเนาะเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จกับปลูกมันเกี่ยวต่อพี่น้อง ไปอยู่ไว้กินครับผมครับแซ่บๆพี่น้องเหลือนั่นก็แจกพี่แจกน้องได้ขายค่าน้ำค่าไฟเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับผม แซ่บๆพี่น้องโอ้ฮ้อนๆพี่น้องโอ้ลวกปากลวกปากพี่น้องเป่าไม่ได้พี่น้องเด้อกินน้ำเปล่าน้ำพี่น้องนี่ จีมันแจ่วฮ้อนๆมาฝากพี่ฝากน้องให้ได้เบิ่งได้แย่ครับผมพี่น้องโอ้พี่น้อง จีกินฮ้อนๆคาเตาเนาะพี่น้องเนาะถ้ามันเย็นมันสิบ่แซ่บครับผมพี่น้องมากินนำกันครับผมนี่โอ้แซ่บๆพี่น้องแซ่บ ไอออกทวนๆแล้วพี่น้องโอ้พี่น้องแนวกินบ้านๆเอาครับผม เป็นมากินนำกันได้พี่น้องเด้อครับผม จีมันแก้วฮ้อนๆพี่น้องมาฝากพี่ฝากน้องครับผม แนวกินบ้านๆเนาะครับผม